สวัสดีครับพี่น้องที่น่ารักทุกท่าน
เรื่องรถผู้ใดแวบๆ
เสียงรถ เข้าเจ้าไปให้ไปหน้าเพิ่น
อ่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่น่ารักสวัสดีจ้า อันเบิ่งแม่พี่น้องค่ะพ่อมาแล้วก็บ่มีแนวอยากแนวกินกับไปเมามาแล้วพี่น้องค่ะ ไปเมาตลาดมาเด้พี่น้องค่ะ ไปหาซื้อหน่อไม้เด้บ่ได้กินแกงหน่อไม้10 วันแล้ว เมื่อตั้งแต่ลงเมื่อย
อ๋อลมแห้งพี่น้องเลย ขอโทษเสียงลมนะพี่น้อง
หน่อไม้ไล่กับบ่มีแล้วได้หน่อไม้อันนี้3
ลมแห้งใคร
หน่อเอามาไว้แกง
มันเป็นน้องไม้ยังล่ะแม่น่ะ
ไม่อัน
ใช้ขอเบิ่งกันนะ
ไม่เลี้ยงน้องบ่หน่อไม้เพียง นี่แหละ แกงถั่วใหญ่ๆจ้ะซื้อเฮ็ดซื้อหยังใส่หลายอย่างพี่น้อง
อืม
ได้หน่อไม้เนาะค่ะเนาะเขา สิมาปอกให้จังสิได้หลายปานใด
อืม
แล้วก็ได้หอยแครง2 กิโลพี่น้อง หอยแครง2 กิโลสิมาเฮ็ดผัดข้าวปุ้นกินเด้อพี่น้องค่ะ เฮ็ดผัดข้าวปุ้นกิน
อืม
สู่ ที่บ้านกินพี่น้องค่ะกินอาหารแซ่บๆหน่อไม้ก็สิได้แกงบ่ายๆพี่น้องตอนเช้าเขาก็สิกินตอนนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ก็ได้เฮ็ดบดเนาะค่ะเฮ็ดบดสิใส่แกงหน่อไม้ คือเฮ็ดบด50 บาทพี่น้อง
เห็ดบัวก็เห็ดขอนมันอันเดียวกันบ่แม่
คนละอัน
แม่นบ่
คนละอย่างกัน เฮ็ดบด แล้วก็ได้หมักบวบไว้แกงหน่อไม้พี่น้องอันนี้อุปกรณ์แกงหน่อไม้เด้อค่ะเด้อ
เพราะว่าก็อ้ายสิถามมีคอมเมนต์หนึ่งมันว่าบ่เป็นเห็ดบัวก็เห็ดขอนอันเดียวกันบ่ว่าซั่น
บอกคนละอันค่ะเฮ็ดอันเฮ็ดคอนก็สิเป็นสีดอกดอกน้อยๆจุ่มๆขาวๆ
อ่า
อันก็สิเป็นเฮ็ดขาวเฮ็ดคอนบ้านเฮาหั่นล่ะ
ว่าบ่เพชรก็บ่มีความรู้คือกันพี่น้อง
สมัยตะกี้ก็หาเก็บเอาตามมันตามป่ามันสิออกตามคอนดอกพี่น้องเฮ็ดคอนก็เลยเฮ็ดขาวหั่นแหละ
อ้ายไปเห็นคลิปเก่าๆดอกอ้ายเบิ่งคลิปเก่าเฮาแล้วไปเห็นเพิ่นถามมาแต่โดนแล้วล่ะว่า
ได้มักทั่วนี่
เห็ดขอนกับเห็ดนี่อันเดียวกันบ่
มักทั่วนี่เคยกินไหม
เออบักทั่วหน้าบักทั่วม่วงอะบักทั่วไห้เนาะเขาเจ้าเอิ้นบักทั่วไห้
แซ่บไหม ถุงถุงถุงพ่อถุงถุง
บักทั่วอันไห้เขาเจ้าเอิ้น
เก็บไว้ใส่ ตำแซ่บเพิ่นบอกค่ะเขาก็เลยซื้อเอามาไว้ตำ
เออตาม เออ แล้วก็สิตำใส่หอยแครงอยู่
ตำโลดหอยแครงเยอะแยะ
ตั้ง2 โล
อันนี้ก็สิเอามาไว้กินอันนี้คือ
มื้อเจ้ากับพันข่อยสิตำ
แม่นหอยแครงตั้ง2 กิโล
<laughs> อืม
กับสิกิน
ข่อยครึ่งโลก็พอ
กินเบิดบ่ <laughs> หอยแครงน่ะซื้อหน่อยกับบ่เบิดซื้อหลายกับบ่เบิดพี่น้อง
ว่า
หากขอแต่ว่าได้กินแค่นั้น็
ก สิกินมาเนี่ยเพราะว่าบ่เป็นมักลวกบ่สุกแหม
แม่น
แซลมอนมันมักเก็ดสุกแต่บ่เป็นมักออกแดงๆไอ้
ได้มักมี่ลองซิมเบิ่งมักมี่นี่หวานบ่
เขาเป็นมักต่ำๆส่วนมากนะ
เอาซิมมึงดูซิมมึงดู
ใช่ กรอบดีครับ บ่าวเพชรเห็นนี่แหละว่ามันทุเรียนดีใจหมด
ทุเรียนบ่มีดอก ขนาดเบื้องระยองก็ยังบ่มี มันมีมันก็บ่แซ่บยามนี่ค่ะ
มันยังดิบซ้ำแต่มาโบหมอง เป็นบางหม่องว่าถ้าเขาว่ากันเห็นหม่องสุกก็คือ
แซ่บ
หวานดีพี่น้องสุดยอดเลย
อืม ก็ได้แนวแซ่บ
อันไหนครับ อันไหนมาเบิ่งดู
นี่ของเจ้าเนาะคอยสิเฮ็ดอันนี้ให้
หมกเขียดที่หน้าหน่อย
ออมตัวแกงตัว
ออมมันบอกออมใช่ปะอีตูเนาะ
เจ้าอยากกันได้ก็เฮ็ดเดี๋ยวสิเฮ็ดให้กิน
ออมแม่ออมใช่ปะอีตูใช่ปักใส่
เออผักสไลด์บ่มีได้
อืม
หาเลาะตลาดอยู่นี่เด้
ใส่ผักชีลาว
เขียดขาค้ำเด้อพี่น้อง นี่อันนี้คือเขียดขาค้ำ เขียดขาทองค่ะเขียดขาค้ำ
อืม
แล้วก็เขียดจีนาเออมานาอยู่ใส่เบิ่งสิจับฟาดปากนี่
<laughs>
ไผบอกบ่มักเว้าอะไร
มาเลยมาเลยติ
มานี่ด้วยแม่สิจับฟาดปากนี่ นี่ ออมพ่อออมแซ่บถ้ามีผักโขมเด้อออมใส่ผักโขมแซ่บ
แม่นแม่นแซ่บ
เขียดนี่ นี่ได้ผักแล้วก็สิซื้อมาออมใส่ ผักบัว
เออมันปลูกที่ไหนถ้ามาปลูกงามแต่แม่
กำละ5 บาท
ป้าดพี่น้องซื้อกินกันกินบ่หมด อันที่บอกราคาเพราะมันยังในตอนนั้นไประยองเพราะว่ามันอ่อนซ้อนทางระยอูงมันแพงนี่พี่น้อง
มันถ ก ระยองนี่ติอันนี้เบิร์สิเว้าให้เฮาบ่ได้ว่าแต่ว่าเพราะว่ามัน
20 บาทแล้วนะเนาะ มันแล้วแต่ภาคแล้วแต่เศรษฐกิจ
ค่าขนส่ง นี่10 บาทระยอง10
แล้วแต่
บาท เออซ้ำนี่ละ10 บาทแล้วก็สิมีอันผักชีน้ำต้นหนึ่งมัดจากกัน10บาท
บอกง่ายๆมันแพงเพราะว่าหยังเพราะว่าทางระยองเพิ่นเฮ็ดแต่งานเพิ่นบ่ค่อยมีเวลามาปลูก
เขาเจ้าขนขึ้นจากทางนี่ขึ้นไปขาย
เออ โอ้คนเหนือทางนี้แม่นบ่
แมน
เออเอา
ออมเขียดออมเขียด
ครับ ที่วัดเราตาก เดี๋ยวรีวิวก่อนเนี่ย
กำลังรีวิวให้พ่อแม่พี่น้องฟังอยู่จ้า อันนี้ผักสลัดสิไหมอันพันข้าวปุ้นนี่แหละเห็ดพันข้าวปุ้น
โอ้
สู่พี่วันกินพี่น้อง
ไอ้แม่ขอเบิ่งกันน่ะคืองามบ่
สลัดจากธรรมชาติ
อืมป๊า
10 บาทสลัดก็ได้
ด งามไหมกินกับตำ
งามเลยว่ะมันอ่อนๆเห็ดยำสลัดก็แซ่บเถอะเด้นี่
อืม
คอยสิเห็ดยำสลัดกินเด้อมื้อรุ่นก่อนเด้อเดี๋ยว คอยไปหาศึกษาวิธีก่อนคำว่ายำสลัดนี่คือแบบเห็ดทางประเทศลาวเฮาเนาะค่ะ
อืมงามเนาะพี่น้อง
แมนค่ะ งามงาม ผักคือหยังนี่ แล้วก็ผักเสริมนี่เดี๋ยวแนวสิมาพัน
เดี๋ยวให้พี่น้องมึงใกล้ๆกันอันนี้ก็มีคำถามเหมือนกัน ว่าผักเสริมน่ะมันเป็นหน้าตาในไทยใกล้ๆเบิ่งแน่มันก็เป็นตระกูลคือกันกับผักสะระแหน่แต่ว่ามันก็ ไปคนละแบบอีก
หมักพริกนี่เมามาเลย
เออ
แต่หมักพริกอะแพงอยู่เด้อพริกถุงละ20 บาท
อืม
พริกแพงอยู่ ในตลาดกับพริกนั่นแหละแพงพี่น้อง ข้าวปุ้นโลนึงสิมาพันข้าวปุ้น พาเด็กน้อยกินพี่น้อง แล้วก็
แม่นิ่มมาแล้วแม่
น้ำยานาง
<laughs> สวัสดีครับ
แม่นิ่มสวัสดีค่ะ
มันบ่ได้ไปเอาอยู่สวน
นี่พี่น้อง
โอ้ยกล้วยอยู่ จังหน่อยของแม่มันออกลูกมันแล้วเฮาก็ต้องตัดมันน่ะเนาะ
อันทากินข้าวน้ำหนูก็ได้จากเมือง
บ่นะมีเวียกแท้แท้
เอาสิว่าสิแกงหน่อไม้แน่
เออแม่เห็นแกงหน่อไม้แม่ก็เลยถาม แกงหน่อไม้เป็นอะไรคือบ่ถูกบุบมันแบบนั้นบ่ประเภทนี้
อยากกินแบบนั้นอยากกินแบบ
<laughs>
มักบ่คือกันอยากกินแบบนั้น
บ่
มักตอนนี้ไง
อืม เออ
แม่เห็นแต่แกงมีแต่
<laughs> เออ
แกงเป็นนอซะแม่เนาะ
ครับ ส่วนมากแม่กี่ทุบมันบอกของแม่นะ
ทุบบุบ
ทุบแล้ว
จังหน่อยซะละล่ะ
อ๋อ
ผู้เฒ่ากินมันก็สิทุบ
แม่มันยังเขาเนี่ยเขาเอียบเนาะ
แม่ส่วนมากมันจะทุบพลาแต่หนูอยากกินแบบนั้นอยากกินเป็นหน่อเป็น
บ่
เออ
หน่อเป็นหน่อแบบนั้น
โอ้นอใหญ่กับนอใหญ่กับแกงใหญ่เนาะ
เออ ครับ
หน้าแกงแบบนี้
<laughs> เออนั่นต้นทุเรียนแม่เป็นไดงามแล้วมาส้มต้นนี้ไงที่ผมไปเบิ่งตะกี้นะ
เออนี่แหละมัน
ของ
โอ้แม่เรา
ก็โอเค
อีพ่อกันแล้ว
เก่งเราปลูกได้เหรอพี่น้องไอ้
มันก็อยากเหี่ยวอยากแห้งอยู่แล้วอันบ่มีเวลา
อยู่มุกดาหาร
โอ้ช่วงนี้มัน
เบิ่งมันเลย
เออ
ต้องใส่น้ำนี่อากาศแรงๆแห้งๆนี่
เป็นลังฟัน
อ๋อครับ
ลูกต้องใส่น้ำมาหลาย
หนูว่าหนูสิลองทดลองลองเบิ่งอยู่จักสี่ห้าต้น
อันนี้แม่ฮักคอยเด้อพี่น้องไง
ฮะ
เอามายัง
บ่เที่ยวรุ่นนี่สิไปเอามันเต็มรถไหมเนี่ย ของเต็มรถอยู่
อันขออนุญาตไทยพี่น้องเบิ่งน้ำหน่อยเด้อ
ตามบายจิ้วจิ้ว
<laughs> ครับครับ เออต้องขออนุญาตแม่แล้วก่อนพี่น้อง
โอ้ยมาเยี่ยมหลานเยี่ยมลูกซะละ
เออครับแล้วมาเรียนน้ำมาหน้า
ลูกหลานมาละ
จักถือยังมาถือบุคงอันนี้ของฝากจากน้องม่วน
ของฝาก ซื้อบ่ได้หลายมันบ่มีหม่องใส่
โอ้ยมันจะกินเบิร์ดบ่หันจ้า
ปูนี่ปูมานี่มันซื้อบ่ได้หลายเดี๋ยวเที่ยวหน้าจังอันนั้น
อุ้ยตูมดใหญ่หนึ่ง อันเฮาไปซื้ออยู่ตลาดนั่น
สด สดผัก
อันเขาเอามากะสิสดอยู่ดอกเพื่อเฮาสิไปซื้อเขาน่ะเนาะ
ครับอันนี้สดแท้เลยได้แม่
อันนี้มันสดแท้เพราะว่ามันมา
จากทะเลเลยครับ
เป็นตาสิหวานเนาะแม่ว่า
แมนหวานครับ
เอาหวานไหมนี่
ค่ะ
แน่นคัก
เนื้อมันจะติดน้ำมันกาบมันเลยเลยครับมันสดก็
โอ้
นี่
ครับ
แน่นคัก
มันเหนียว
ขอบคุณนะค
ปูนี่
ครับเดี๋ยวใส่ถุงให้แม่
ะ
แล้วเที่ยวหน้าจังเอาใหม่
จะมาว่าหลายแท้จำถุงเดียวก็โอเคแล้ว
โอ้ย วอสำหรับแม่นิ่มเฮา
ปลานี่เอาไปทอ้ดเด้อเอาไปล่าง
โอ ย
ปลานะครับ
อีกรอบนึง
ปูแหลมตั้งใจเฮ็ดได้เลยเอาไปฝากแอนแม่แล้วหมดละ
โอ้ยไปอีตุ่มสัตว์เราเนาะ
ครับ
เออ
บนลงกัน
เออ
ขาเอามาได้เป็นร้อยโล
เออ
แล้ว
ปลานั่น
ก็แข็งแรงเนาะ
เออ
ที่พอเราแข็งแรงฮากะเศร้าป่วยไปฉีดวัคซีนมาปากวิดปากเบี้ยว
เห็นในคลิปเนาะ
เออแล้วเราปากเราเบี้ยวคำหนึ่งอะไรที่แรกนะ
อีพ่อ
แม่เจ้าสิตายขนาดสีดไฟเซอร์แต่พอเขาสีดอันนั้นเขาตาย
ครับ ว่าแต่ของแม่ เราคือได้ไฟเซอร์นะได้นั่นดีเนาะของน้องม้วนนี่ของฟรีแอตตาครับ
เขาผ่าแล้ว
แล้วหนูจะเอาน้ำเอาปลาแดกให้น้ำ
ซิโนแวค
สีดเอ็กซ์บ่น่ะ
เออเอา แอตตาเกือบตายกันเข็มสองอะไรครับ
เกือบตายดิ
โอ้ยแต่
มันปวดเมื่อยน้ำโตไหม
เขาต้อง โอ้ยขัดสีเสื้อเป็นแบบนั้นแม่ตายเลยแม่บ่ยืด
โอ้
ให้ตำหุ่งอย่างเดียวเด้อเห็ดแนวอื่นบ่แซ่บ
ขอบคุณค่ะมันเขียนออกบ่นะ
ครับ
แซ่บนัวควยอีนางทิพย์ คนสวย คนสวย
โอ้
คนสวย คนสวยเมืองอุดร
ของ โอ้ ของเห็นนางอยู่อัน
แม่น อันยายเพิ่นเสียตัวเพิ่น
เออ เห็นในคลิปอยู่ เออ เอ้า
แป๊บนึงคุย
เสียใจนำ เออ
ครับ
ผู้อยู่ก็สู้ต่อไป
ครับ
เอาแฮงลูกต้อง
โอ้ย เพิ่นก็ อันที่ว่าเราก็อายุยืนเนี่ย เราบ่แม่น 80 ปกติเนาะแม่เนาะ
โอ้ย เพิ่นฮอด
เออ 80 90 พู้นน่ะมั้ง
ก็ถือว่าเพิ่นไปตามวัยเพิ่นนะแม่เนาะ อันเว้าแม่น
ซ้ำเฮานี่ 60
แม่น 80 นี่ถือว่าอายุยืนมาก
แม่นค่ะ
ตั้งแต่แม่ผมอันยายทองนะครับ 59 ฮอดบ่ฮอด 60 กำลังสิฮอด 60 เบาหวานพรากเราไปจากเฮาก่อน
เออ คือมันปกติ เบาหวานก่อน
แม่นี่ยังแข็งแรงแม่
ไม่ได้พักหนูหาบ้าน เพราะมันขึ้นแล้วจะขุดขนาดเปื่อยออก
มันหก มันน่ะ อากาศแบบมันต้องเพิ่มน้ำ มัน ครับ จะหดได้บักฮุงนั้น
ตายเลยเด้ ตายอีกแล้วเด้
ตายแล้ว สองสาม จะไปหดน้ำมัน
มันบ่มักน้ำบ่
โอ้
เอาปลูกแล้วก็ป้าไว้จั่งซั่นติ
เออ เอาความแม่เด้อ
สามมื้อเฮา
ถ้าต้นทุเรียนมันยังปลูกได้ล่ะ อีสานน่ะ
สามมื้อจอก เออ แค่นั้นเอง
อ๋อ
ไปใส่น้ำมัน
ตายแล้ว สามต้นเรียบร้อยแล้ว ปลูก
เห็นอยู่ เห็นมันไปซื้อพันธุ์บักฮุงเอาตายอีกแล้วเนาะ บาดนี้โต
ตายอีกแล้ว
โอ้
เพราะว่ามันบ่ได้มักน้ำเด้
นั่นต้องเสียแม่บัดนี้
น้ำล้น
สองสามมื้อ
เอาแม่ เจ้าล่าคลิปเจ้าบัดนี้ เอาคุยกับแม่
เอาล่ะ บัดนี้ เด้อค่ะเด้อ บัดนี้โซเลกับแม่นิ่มก่อน
เออ ให้ส่วนโตแม่นิ่มนะพี่น้อง ครับ
จิ้วจิ้ว